วันนี้พามาดูบ้านที่อยากจะบอกว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ อยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ เดินทางได้หลายทางค่ะนะคะ ถนนหลักๆก็คือรามอินทรา สิบสี่ หรือซอยไมยราบนะคะ แล้วก็ออกเกษตรนวมินทร์ ออกประดิษฐ์มนูธรรมเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะ จะเข้าเมืองออกวิภาวดีรังสิต จะไปแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี จะเข้าเมืองไปสุขุมวิทเอกมัยสีลมขึ้นทางด่วน คือดีมากค่ะ ที่ใต้ยืนอยู่นี้คือหมู่บ้านลัดดารมย์ Elegance เกษตรนวมินทร์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า สี่ร้อย ตารางเมตรนะคะ เห็นอยู่นี่นี่คือโอ้โห กว้างใหญ่มากทีเดียวนะคะ สี่ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ด้านล่างมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องน้ำแม่บ้าน ห้องนอนแม่บ้าน อยู่ด้านนอกแยกต่างหาก มีเรียบร้อยแล้ว มีทั้งครัวไทย แล้วก็มีทั้งครัวฝรั่งอยู่ในบ้าน เริ่มจากจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือโถงใหญ่ๆกลางบ้าน เวลาเข้าจากประตูหลักนะคะ ตั้งที่ต้ายืนอยู่เนี่ย ต้องมองออกไปหน้าบ้าน หน้าบ้านหันหน้าทิศใต้ค่ะ มองออกไปหน้าบ้าน พอเปิดประตูหลักเข้ามาปุ๊บ นี่เป็นส่วนโถง จะทำเป็นส่วนนั่งเล่นส่วนรับแขกก็ได้นะ ตั้งทีวีตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะก็มีสกายไลท์ค่ะนะคะ จะมีแสงส่องลงมาตรงนี้ ซึ่งเขาทำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นั่งรับแดด แต่ถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปก็มีผ้าม่านปิดได้เรียบร้อยนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้เปิดได้นะคะ ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเทควิวสวนได้ อ่า ตรงนี้นะคะ นี่ตั้งโซฟา แล้วก็จะมี step ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ขึ้น step มาตรงนี้นะคะจุดนี้คือจุดที่เราจะใช้เป็นจุดอเนกประสงค์นะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ และตรงนี้นะคะออกไปสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านตรงนี้ก็จะเป็นชานนะคะ เป็นชานที่นี่ค่ะ บิ้วไม้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดินได้รอบบ้านเลยนะคะ อ่า ปิดก่อนปิดก่อนนะคะ อีกจุดหนึ่งที่จะพาไปคือพอจากสวนเนี้ยรับประทานอาหารเดินไปนะ กว้างมากค่ะ มีอีกมุมหนึ่งนะคะที่จะเป็นจุดนั่งเล่นในบ้านสำหรับครอบครัวนะคะ นี่คือเป็นโถงกว้างๆ มองออกไปก็เป็นวิวสวน และด้านขวามือนี้เป็นไอแลนด์ สำหรับเตรียมอาหารค่ะ นะคะ แล้วก็นี่เป็นครัวฝรั่ง มีเตาไฟฟ้าไว้เรียบร้อยแล้ว built-in ครัวฝรั่งไว้เรียบร้อยแล้วมี sink นะคะ คือมองตรงนี้สิคะ จุด built-in ครัวนี้เจ้าของยังไม่ได้แกะใช้เลยค่ะ ตั้งแต่ซื้อมาบ้านหลังนี้ยังไม่เคยเข้าอยู่อาศัย ของทุกอย่างนี่คือใหม่ๆ เหมือนตอนซื้อมาจากโครงการเลยนะคะ และตรงจุดนี้นะคะก็จะสามารถเปิดออกไปเป็นครัวด้านนอกหรือว่าครัวไทยนะคะ ซึ่งก็ built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว แค่เอาเตาแก๊สมาตั้งนะคะ ก็สามารถที่จะทำอาหารหนักๆได้ แล้วก็ออกไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนห้องนอนแม่บ้าน ห้องน้ำแม่บ้าน เป็นสัดส่วนอยู่ด้านนอกนะคะ ไม่ไม่รบกวนกันนะคะ ทุกคนมี พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ พื้นนี่นะคะ โอ้โห เป็นพื้นหินอ่อนสวยงามนะคะ อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือว่า คือบ้านหลังนี้แบบเดินเนี่ยนะคะ อยู่กันแบบ เจ็ดแปด คนเนี่ย ไม่รู้สึกว่าแคบเลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดสัดส่วนไว้ลงตัวมากนะคะ ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนี่นะคะ กว้างใหญ่มากนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างนี่คือ ถ้าเราเข้ามาจากส่วนที่จอดรถนะคะ ก็จะเจอห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นตู้ไฟนะคะ อยู่ข้างๆห้องน้ำ นี่เป็นประตู เข้าจากลานจอดรถนะคะ นี่เป็นหนึ่งประตูนะคะ และ ที่ต้าย้ำทุกครั้งคือว่าบ้านต้องมีห้องเก็บของ บ้านไหนไปดูแล้วไม่มีห้องเก็บของนะคะ ถ้าคุณอยู่ไปนานๆบ้านคุณจะรกค่ะ แต่ว่าที่นี่มีห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดใหญ่มาก ห้องเก็บของนี่เดินเข้าไป นี่เดินเข้าไปเก็บจริงๆนี่เป็นห้องนอนได้เลยนะคะ นี่ตอนนี้เขาเก็บของไว้นะคะ ใหญ่มากใต้บันไดเป็นห้องเก็บของนะคะ และก่อนจะพาขึ้นข้างบน จะพาไปดูห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่ส่วนนี้ค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ อีกปีกหนึ่งของบ้านนะคะ เป็นห้องนอนชั้นล่างที่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ โอ้โห เหมาะมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ ถ้าใครมีลูกเล็กๆ อาจจะเป็นห้องเลี้ยงเด็กอ่อน คุณแม่กับลูกเล็กๆ ก็อยู่ที่นี่ และมองออกไปนี่เป็นสวนค่ะ สวนนี้ก็เป็นสวนเหมือนกันนะคะ สวนข้างบ้าน พื้นไม้บ้านนี้เป็นไม้จริงนะ เป็นปาเก้ไม้จริงนะคะ และจุดเด่นก็คือว่าห้องนอนชั้นล่าง มีห้องน้ำด้วยค่ะ มีห้องน้ำในตัว มีส่วนที่เราสามารถที่จะ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ นี่คือห้องนอนใน ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำชั้นล่างด้วยนะคะอ่านี่คือส่วนด้านล่างซึ่งแบบ มันเป็นบ้านที่จัดพื้นที่สำหรับครอบครัวจริงๆค่ะ และเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ บันไดอยู่ด้านนี้ค่ะนี่บันไดนี้นะคะก็เป็นบันไดไม้นะคะ ค่อยๆขึ้นคือมองขึ้นไปเวลาเราเดินขึ้นชั้นสองนะคะเราก็จะรับแสงสว่างค่ะเพราะว่าจะมีโถง แสงสว่างเข้ามาตรงนี้แต่ถ้าเราไม่อยากจะได้แสงสว่างเราก็สามารถที่จะปิดม่านได้นะคะอ่ะขึ้นมาขึ้นมาที่ชั้นสองก่อนที่จะจ่ายไปยังห้องนอนอีกสามห้องบนชั้นสองนี้ตรงนี้จะเป็นโถง โถงกว้างๆสำหรับครอบครัวเป็นจุดนั่งเล่นนะคะดูทีวีก่อนที่ต่างคนจะแยกย้ายเข้าห้องและตรงนี้นะคะก็มีระเบียงค่ะ ที่เราสามารถที่จะมานั่งเล่น อาบแสงจันทร์ตอนกลางคืนได้ระเบียงตรงนี้นะคะ ชั้นสองนี้มีอีกสามห้องนอน สามห้องน้ำพาไปดูห้องนอนซ้ายมือเป็น Master Bedroom ค่ะ เปิดเข้าไป โอ้ ห้องนอนใหญ่กว้างขวางมากแล้วก็มีระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่นี้นะคะ คือวัสดุเนี่ยบ้านนี้อาจจะ สร้างมาเกือบสิบปีละแต่วัสดุดีมากวัสดุเกรด เอ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณค่าตามกาลเวลานะคะคงทนค่ะนะคะนี่เขาก็จะมี built-in นะคะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้บางส่วนและเพราะว่าเจ้าของยังไม่เคยอยู่อาศัยก็อาจจะเอาเฟอร์นิเจอร์บางส่วนเข้ามาไว้แต่ไม่เคยมาอยู่เลยและนี่เป็นห้องน้ำสำหรับ Master Bedroom คือห้องน้ำเนี่ยใหญ่มากเลยค่ะเต้นแอโรบิกในห้องน้ำก็ได้นะคะโอ้โห นี่ค่ะอ่างล้างหน้า His and Her นะคะมีส่วน shower อาบน้ำด้วยนะคะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้นะคะแล้วใครจะอาบน้ำกะใต้แสงจันทร์ก็เชิญค่ะนี่มีระเบียงนะคะสำหรับอาบน้ำด้านนอกได้คือห้องนอนใหญ่นี้มีห้องน้ำใหญ่มากเช่นกันค่ะ ชั้นสองนี้ยังมีอีกสองห้องนอนค่ะนะคะ ก็คือห้องนอนในส่วนหน้าบ้านแล้วก็ห้องนอนในส่วนหลังบ้านอะไปที่ห้องนอนส่วนหน้าบ้านก่อนนะคะ ห้องนี้ก็ใหญ่มากทีเดียวนะคะ บ้านนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำ built-in ไว้ เพราะว่าเจ้าของยังไม่เคยเข้าอยู่อาศัย ก็อยู่ที่เราเลยค่ะ จะออกแบบตกแต่งแบบไหน มีหน้าต่างสองด้าน รับแสงนะคะ รับแสงธรรมชาติได้เต็มๆเลยทีเดียวนะคะ ทำมุ้งลวดไปแล้วเรียบร้อยตามโครงการ พื้นไม้สวยมาก ห้องนอนนะคะ ก็มีส่วนอาบน้ำมีห้องน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สามค่ะ ของชั้นสองนะคะ ก็ขนาดกำลังดีเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจะมีหน้าต่างอยู่ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เขามีตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และห้องน้ำใหญ่อีกเช่นกันค่ะ คือบ้านหลังนี้ต้องบอกว่านอกจากบ้านหลังใหญ่แล้ว ห้องนอนใหญ่แล้ว ห้องนั่งเล่นใหญ่ ห้องรับแขกใหญ่ ห้องครัวใหญ่ ใหญ่ทุกห้อง ห้องน้ำยังใหญ่มากๆทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ เพราะว่ามี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และพื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะคะ จัดสัดส่วนไว้อย่างลงตัว ที่สำคัญคือว่าเจ้าของบ้านยังไม่เคยเข้าอยู่อาศัย อันนี้ต้องย้ำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ built-in ไว้เต็มบ้าน จะมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวบ้างนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะตกแต่งได้ตามใจตัวเองนะคะ แต่มีสิ่งที่จำเป็นสำหรับการอยู่อาศัยในเมืองครบเลยทีเดียวนะคะ ห้องครัวก็มีทั้งครัวฝรั่ง มีทั้งครัวไทย ห้องแม่บ้านกับห้องน้ำแม่บ้านก็แยกออกจากตัวบ้าน มีส่วนที่เป็นสวนเดินรอบบ้านได้ ตกแต่งสวนได้ตามใจนะคะ และที่สำคัญคือบ้านนี้มีระเบียงหลายมุมมากค่ะ หน้าบ้านก็มีส่วนชานบ้าน ข้างบ้านก็มีระเบียงนะคะ ระเบียงด้านข้างที่ออกไปชมสวนได้ ด้านหลังก็จะมีชานบ้านที่ออกไป ชั้นบนห้องนอนใหญ่ก็มีระเบียงอีกนะคะ คือหลายๆจุดในบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะตกแต่งได้ตามใจนะคะ สำคัญที่สุดคือหมู่บ้านนี้ลัดดารมย์ Elegance รามอินทรา สิบสี่ หรือซอยมายาลาบนี้นะคะ เป็นสังคมคุณภาพ ความปลอดภัยสูง อยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ คุณจะเดินทางไปไหนในกรุงเทพ หรือจะเดินทางออกต่างจังหวัด สายเหนือสายตะวันออกนะคะ ง่ายมากเลยทีเดียวนะคะ คือไปไหนไม่ต้องเผื่อเวลาค่ะ รถติดแต่ก็ไม่ติดมากนะคะ ถ้าอยู่อาศัยแถบนี้มาประมาณ ห้า ปีแล้วชอบมาก แล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยสังคมที่นี่จะเป็นสังคมที่แบบว่าเป็นครอบครัว จะเห็นผู้สูงอายุออกมาเดินคุยกันนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกเล็กๆมาเดินเล่นตอนเย็นๆนะคะ เข็นรถเข็นด้วย มีบางบ้านก็เอาสุนัขมาจูงกันนะคะ เป็นบ้านที่เหมาะกับครอบครัวค่ะนะคะ เป็นครอบครัวขยายนี่ยิ่งเหมาะเลยทีเดียวนะคะ หรือครอบครัวที่กำลังสร้างตัว ซื้อบ้านหลังนี้ไว้คุณอยู่ได้อีกยาวๆเลยทำเลทองแบบนี้ ในราคานี้นะคะหาไม่ได้แล้วคุณอาจจะบอกว่าอยากจะซื้อบ้านที่ใหญ่แบบนี้แต่ว่าอยากจะได้ใหม่กว่านี้คุณก็ต้องไปอยู่ไกลอะค่ะกว่าจะเข้าเมืองก็ต้องเผื่อเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงแต่อยู่ตรงจุดนี้เกษตรนวมินทร์เดินทางสะดวกขึ้นทางด่วนนี่คือใกล้มากจะไปแจ้งวัฒนะจะไปวิภาวดีรังสิตเข้าเมืองนะคะจะเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราไปเอกมัยไปสุขุมวิทไปสีลมนี้สะดวกมากทีเดียวอยากให้มาดูค่ะบ้านหลังนี้ราคาดีๆแบบนี้อย่าช้านะคะเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาจองมาอยู่ก่อนค่ะ